Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกัน ต่างชาติแห่ชื่นชมสัตวแพทย์ไทย คนไทยเก่งมากความสามารถมีน้ำใจยิ้มรับในทุกสถานการณ์ นี่แหละคือจุดเด่นของคนไทย เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ชาวต่างชาติแห่ชื่นชมสัตวแพทย์ไทย โดยสำนักข่าวเสาไชน่ามอร์นิ่งโพสต์ได้ลงเรื่องราวสัตวแพทย์ผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีขนาด หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม หรือ สามจุดเจ็ด ปอนด์ออกจากช้างที่มีอายุกว่า ห้าสิบ ปีได้สำเร็จ โดยเขาได้กล่าวว่า ช้างพังสายทองเคยเกือบเสียชีวิตจากภาวะไตวายเฉียบพลัน แต่ได้รับการช่วยชีวิตหลังผ่าตัดนานกว่า หก ชั่วโมง เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาหลังจากเรื่องราวดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวต่างชาติมารับชมวิดีโอ และพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายมุมมอง โอเคค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติกันเลยว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลย ฉันดีใจที่สัตวแพทย์มีความกระตือรือร้นและห่วงใยช้าง เป็นแบบนี้มันทำให้ฉันหลงรักคนไทยมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ารู้สึกภูมิใจมากที่เห็นว่ามนุษย์ที่ดูแลสัตว์ยังคงมีอยู่บนโลก แต่จะว่าไปมันก็น่าทึ่งมากที่สามารถเอานิ่วถุงน้ำดีก้อนใหญ่ๆออกมาได้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าสัตวแพทย์ชาวไทยพวกเขามีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง พวกเขาได้ให้เวลาอีกหลายปีแก่ช้างที่สวยงามตัวนี้ในการมีชีวิตอยู่และเพลิดเพลินกับสิ่งที่เหลือ สัตวแพทย์ไทยทำได้ดีมาก หวังว่าพวกคุณจะเดินทางต่อไปกับโลกของสัตว์และรักษาสัตว์แต่ละตัวที่คุณช่วยเหลือต่อไป คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่ประเทศไทยมีผู้คนหลายเชื้อชาติต่างชื่นชม เพราะแม้แต่สัตว์ก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกันกับคน ถือว่าเป็นดินแดนของพระพุทธเจ้านั่นเป็นเหตุผลที่ฉันอิจฉาพวกเขา คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันเพิ่งเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดี เชื่อฉันเถอะว่าความเจ็บปวดทรมานภายในมันมากแค่ไหน เป็นกำลังใจให้หมอพยาบาลหรือแม้แต่ช่างกล้องที่อยู่ข้างๆช้างตัวนั้นด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าดีใจที่ได้เห็นผู้คนยังคงช่วยเหลือและมีความรักและเห็นอกเห็นใจแก่สัตว์ ขอบคุณสัตวแพทย์ผู้กล้าหาญเหล่านี้และหมอสัตวแพทย์คนหนึ่งที่ไม่รังเกียจที่จะให้ของเหลวกระเด็นใส่ใบหน้าของเขา และเขาก็ยังคงยิ้มกว้างคนดีจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันนับถือจริงๆ ว่าการเป็นสัตวแพทย์ต้องทำงานหนักขนาดไหน เช่นเดียวกับจำนวนกายวิภาคที่พวกเขารู้และสามารถระบุความเจ็บปวดและการผ่าตัดได้สำเร็จสุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่ช่วยเหลือช้างตัวนี้ และฉันหวังว่ามันจะฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่ในเร็ววัน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าชอบที่ผู้ชายคนหนึ่งหัวเราะคิกคักขณะถือนิ่วถุงน้ำดีในมือ มันช่างน่าอัศจรรย์เหลือเกิน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ารักที่ประเทศไทยได้รับเครดิตในเรื่องนี้ ฉันเคยอ่านและได้ยินเกี่ยวกับการปฏิบัติที่น่าทึ่งเกี่ยวกับช้างมาหลายปี ตอนนี้มันยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาสามารถดึงนิ่วออกจากตัวช้างได้ด้วยมือของพวกเขาเท่านั้น ฉันเพิ่งรู้ว่าต้องใช้เวลาหกชั่วโมงกว่าจะไปถึงที่นั่น มันน่าตื่นตาตื่นใจมาก คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเขาเป็นสัตวแพทย์ที่ดีไม่สนใจเรื่องเลอะเทอะเลย เขายินดีที่จะช่วยช้างอย่างเต็มกำลัง ขอให้สู้ต่อไปนะ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าบุคคลที่ช่วยเหลือสัตว์และพยายามให้การรักษาแก่มนุษย์ทั่วไปนั้นน่ายกย่องและคู่ควรแก่ความรักและความเคารพอย่างแท้จริง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าช่างเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งจริงๆ ใครจะรู้ว่าช้างมันสามารถเป็นนิ่วในถุงน้ำดีได้เช่นกัน สุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าชัยโยนายทำได้ดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ และทำได้ดีมาก สายทองคุณอดทนกับสัตวแพทย์มาก และเป็นผู้ป่วยที่ยอดเยี่ยม ถ้าเรามีอมยิ้มขนาดเท่าช้างเราจะให้คุณ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าชื่นชมคนที่ทำงานเพื่อสิ่งนี้และช่วยชีวิตช้างตัวนี้ไว้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเป็นหมอที่มุ่งมั่นมาก รักอาชีพสัตวแพทย์จริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบที่พวกเขาเฉลิมฉลองหลังจากที่ภารกิจสำเร็จ อดใจรอไม่ไหวที่จะได้พบปะกับคนไทยในทริปแบกเป้เที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงถึงฤดูใบไม้ผลินี้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเฮ้ยเพื่อน คุณเข้าใจหรือยังว่าทำไมชาวต่างชาติถึงชอบประเทศไทย และเลือกไทยเป็นจุดหมายปลายทางในการท่องเที่ยว นี่แหละคือความมีน้ำใจของพวกเขาและยิ้มง่าย ในฐานะชาวต่างชาติฉันก็หลงรักประเทศไทยมานานแล้ว และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มากล่าวว่า ฉันเคยได้ยินเรื่องราวที่ไม่ดีเกี่ยวกับช้างในประเทศไทย และฉันก็คิดว่าเป็นเช่นนั้น แต่ในที่สุดในตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันคิดผิด และนี่ก็เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนของชาวต่างชาติที่เราได้หยิบยกเข้ามาแปลเพื่อให้ทุกคนได้ฟังกัน และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ